สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนการใช้งานเตาแม่เหล็กรุ่น T3 นะครับ เสียบปลั๊ก ไฟจะขึ้นอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ ถ้ากดเปิด มันจะ error นะครับ ถ้าเราไม่วางของมันจะไม่ติดนะครับ ไม่ร้อน
เออว่าไง
แล้วก็เริ่มต้นนะครับ วางกระทะที่เป็น เหล็กหล่อหรือสแตนเลสนะครับผมบางตัวนะ วางแล้วกดเปิดเลยครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวปุ่มเลือกฟังก์ชันนะครับ ก็กดเลือกฟังก์ชันได้เลย ตัวเลขนี่คือ ไฟนะครับ ความร้อนนะครับ อันแรกก็คือเกี่ยวกับผัดนะครับ อันที่สองเกี่ยวต้มสุกี้อะไรอย่างเงี้ยครับ อันที่สามก็ต้มเลยต้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ร้อนสุดคือ 2,500 นะครับ แล้วก็ซุป แล้วก็เกี่ยวกับพวกนึ่งของนะครับ ถ้าจะตั้งเวลาตั้งได้นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มตั้งเวลา เราก็กดไปเลยครับ แล้วก็เพิ่มบวกลบเวลาเอา5 ทีอย่างเงี้ย กดไปแล้วก็ปล่อยไว้เลยครับ ปล่อยไว้แล้วมันก็จะล็อกไว้ที่5 นาทีเองครับ ส่วนตัวนี้คือบอกกำลังไฟว่าใช้กำลังไฟอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ครับ เป็นโวลต์นะครับ เลิกใช้งานกดปิด ยกออกมันยังไม่ดับนะครับ มันจะดับไปเองนะครับพัดลมอะครับ